อ่าบ้านที่ซื้อมานะ ก็มามาลงเรียบร้อยละ มาลงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่า เขามาตั้งเมื่อวานแล้วล่ะ ตอนนี้วันนี้เพิ่งจะยกเสาข้างล่างขึ้น อ่ะก็เป็นบ้านทรงสูง อย่างนี้นะ แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นหนึ่งก็เนี่ยอยู่ที่รถ อยู่ที่รถนี่กำลังมาเมื่อเช้านี้ ชิ้นนี้ ก็ชิ้นนี้ขึ้นไปประกบนะ แล้วก็เป็นเสา เป็นเสาเก้าต้น ก็จะเสร็จสมบูรณ์ ตรงนี้มันเป็นที่ เอ สาม เอ สาม นะ ขายเป็นบ้านพร้อมที่ดิน ที่หนึ่งไร่ครึ่งนะ เราก็ทำเป็นโคกหนองนา อ่า โคกหนองนา ได้บรรยากาศ เนี่ยก็จะทำเป็นบ้าน บ้านหลังนี้เราแปลงได้เป็นสองสามสามอย่างสามแบบได้ด้วยกัน ถ้าขึ้นไปเป็นบ้านสองชั้นไปข้างล่างเรากั้นห้อง กั้นห้องอ่าข้างล่างทั้งหมดเลยนะเก้าเสาเลย แล้วก็ทำห้องน้ำเพิ่มข้างล่างอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น บ้านสองชั้นข้างล่างเป็นเป็นก่อปูนนะ หรือไม่งั้นเราต่อข้างหลัง แต่มันจะมีบันไดขึ้นไปแล้วก็มีมีมีพันไลข้างๆแต่ถ้าเราต่อพันไลหลังไปเป็นห้อง เอ่อครัวห้องเก็บของ อะไรเงี้ย ข้างหลังก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ด้านไอ้ใต้ถุนก็จะเป็นใต้ถุนโล่ง แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยถ้าเราต่อเติมเป็นโรงรถ ก็จะเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ เนื้อที่ไร่ครึ่งนะ ก็จะ จะสวย นะครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศ เช้าๆวันนี้อากาศครึ้มๆครึ้มๆหน่อย อันนี้ทางมา นอกด้านนอกโครงการ เดี๋ยวให้ถ่ายให้เห็นด้านหน้าด้านหน้าบ้านนะอันนี้มันเป็นด้านใน เดี๋ยวให้เห็นด้านหน้า นี่ด้านนี้ด้านข้าง นี่ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นรูปนี้ อ่าหน้าบ้านเนี่ยเวลาบ้านเสร็จแล้วหน้าบ้านตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้น คือบ้านหลังนี้เขาทำเป็นชั้นเดียวแต่ผมมาให้เขามาแปลงใส่เสาให้เป็นบ้านสองชั้น ก็เดี๋ยวตอน ประกบกันแล้วขึ้นเสาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ